เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปครับมาคนเดียวครับจะเอาขึ้นไหวไหม โอ้ ปกติเขาใช้แรงงานประมาณ 2-3 คนครับแต่คนนี้มาคนเดียว จะมาดูวิธีการเอาไม้ขึ้น ตัดเสร็จแล้วครับ เดี๋ยววางแผนกัน เพราะลำเลียงไปทีละต้นครับตรงนี้ก็1ต้น อันนี้ตัดเรียบร้อยแล้วครับเหลือดึงออก อันนี้ต้นมัน ไม่ใหญ่เท่า ฝั่งนี้ ใช้สูตรเดิมนะครับเอารถดึง เหมือนเดิม รถไถเอ้ยรถอีแตนลากเหมือนเดิมครับ ตั้งลำก่อน เดี๋ยวมาดูขั้นตอนเอาขึ้นครับแต่เอาลงไม่ยากหรอกเอาลงคือ ไปหาต้นไม้ ใกล้ๆบ้านแล้วก็ผูกแล้วก็ ดึงลงเลยครับ <laughs> แต่ตอนเอาขึ้นนี่แหละค่อนข้างจะลำบากนิดนึงครับ เพราะมาคนเดียว อันนี้รับจ้างครับ เป็นอาชีพเขาเลยครับ เอาต้นไม้ ล้มต้นไม้ ที่ไม่ผิดกฎหมายครับ เอา ถอยไป ยางหลังก็ใช้ยางหน้าของรถไถครับ อุ้ย ไม่ถึงไม่ถึงดอลไหมดอลไหมดอลเลยว่าถึงไหม <laughs> ไม่ถึงเปลี่ยนเหลี่ยมใหม่ครับเหลี่ยม เอาเหลี่ยมใหม่ เสียบเป่า นักตัดไม้มืออาชีพครับ ใช้อีเต็นสายโหดนี่แหละ ในการเอาขึ้น แรงจัดประหลัดบอกพ่อได้แล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้ได้เอาเลย เต็มที่เลย ดูการเร่งครับกระชากเลยรึบโอ้ยหลุดหลุดหลุด หลุดหลุดหลุด โอ้ มันหลุดมันหลุด กะเต็มที่เลยครับ เอาถอยมา ถอยไหมถอยไหม อีกอีก อีกอีก พอพอพอ นี่ให้ระดับฝีมือมัดเลยครับ นี่มัดอย่างนี้แก้ง่ายครับ อยู่แล้วทีเนี้ย เดี๋ยวกันเด้อ <laughs> เดี๋ยว เร่งเลย กระชากเลยครับ นั่นแหละ โอ้ โอเคได้แล้ว โอ้เอ้ย เดี๋ยวมาดูการเอาขึ้น เอายังไงล่ะทีนี้ อุปกรณ์ครับ ไม้ยูคา สามท่อน โอ้ยเอารอก อันนี้ขารอกเลยครับ รอกดึงขึ้นแล้วก็ ถอยรถเข้าเลยเสียบ นี่เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อย <laughs> เขาเรียกว่าสามขาวะ <laughs> ปกติก็ใช้เหล็กนี่เนี่ยนี่ใช้ไม้ โอ้ นี่โทหนึ่งก็วิ่งตรงนี้เลยครับ เฮ้ย ช่วยจับหน่อย วางแผนกันครับ จะเอายังไง นี่ภูมิปัญญาชาวบ้านเลยนะ เบตุเกิดแปลว่าเอาไปทางทิศ ตะวันออก
ตั้งงาน
นี่ครับโซ่ครับ แมท ถ้าได้เหล็กโอเคอยู่ ได้เหล็กแพง
เล็กแป๊บนะ
แมทแบบ ดึบ อาชีพเขาเนาะ <laughs> ไม่ยากไม่ยาก แต่คนไม่เป็นก็ยาก ไม้มันรับน้ำหนักได้ไหมนี่ ไม้มันรับน้ำหนักได้ปะ
ได้
เรียกว่าสามขา หาจอบจอบ โชคดีครับตรงนี้เขาไถแล้ว โกยง่าย เอา ได้แล้ว ดึงขึ้นเลยทีนี้ เอาสเตย์ครับ ในการผูก โอ้ ยืด รับน้ำหนักไหวไหมเนี่ย ขึ้นแล้ว เนาะ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวจะถอยรถ ใส่เลย เก็บสัมภาระก่อนครับ นี่มาคนเดียวนะ อันนี้ก็ สตาร์ทมือครับ สองจึกเองติดเลยเหรอ มันเองดิ ทำไมมันติดง่ายเลย สองจึกเอง <laughs> ถอยแล้วครับ โอ้ย เดี๋ยวมาดูมุมนี้ แน่นอนครับ ทีนี้ก็จะเอาลงแล้ว เอาลงเสร็จก็ ทำยังไงต่อไม่รู้ <laughs> เอาลงครับ โอ้แหนบยุบ <laughs> อ๋อขยับมามุมนี้อีก อ๋อขยับมาเสร็จก็ดึงรอก อันนี้แก้วกันครับ นี่ ทีนี้ก็ดันมาอัตโนมัติเลยด้วยเนาะ อ๋อดึงขึ้นเอง แน่นอนตัว <laughs> ไอคิว สุดยอด <laughs> อันนี้มันจะขึ้นมาอัตโนมัติเลยครับ ดันขึ้นอันนี้ใส่เกียร์เบรกไว้หรือเปล่า ทีนี้ดึงขึ้นมาเรื่อยครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ ทุ่นแรง รอก สามขา คลิปนี้ยาวหน่อยครับ ไปฝั่งนู้น ขึ้นแล้ว ยันดีไหม ต้องดูดีๆครับสามขา ผิดพลาดมาอันตรายเหมือนกันครับ เฮ้ยเชือกมันรุดไอ้เชือกน่ะ เชือกมันรุดมันดึงขึ้นดิ
นี่นะ นี่เอาเตียงจำแท้
อ๋อ นั่นน่ะมันรุด ดึงดูอ่ะนั่นเห็นไหม เชือกไอ้ <laughs> เอาไหม
ผิดพลาดทางเทคนิค
ผิดพลาดทางเทคนิค มัดใหม่ครับ อันนี้ต้องมีวิธีการมัดแล้วก็แก้ง่าย เอาอยู่ได้ทีนี้ ดึงขึ้นเลยครับ โอ้ สุดทางนี้สุด สุดทางนี้มันสุด
ก็แน่นแล้ว
เดี๋ยวก็แน่นป่ะ โอ้ อึบ อึด เดี๋ยวก็แน่นครับ แน่นอนแน่นอน ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ โอ้ยมาคนเดียวนี่ สุดยอดเลยครับยอมรับฝีมือ อ่ะยาวยังไง มีอุปกรณ์อะไรอีกโอ้ยไม้ แง่ <laughs> โอ้แน่นอนแน่นอน นี่เป็นความรู้เลยครับ <laughs> ล็อกไว้เลยไม่ให้ตกลอยแล้ว ถ้าเป็นเหล็กนี่ดี โอเคเลยถ้าเป็นเหล็กเอ้ยล้มล้ม ไม่ไหวไม่ได้ไม่ได้ เอาขา ระวังเด้อ ว่าอันตรายเลยวะ
โอ้สุดยอดนี่ แต่มันโคกตายเนาะ
<laughs>
หรอไม่เจอที่
เนี่ย อ๋อ อันนี้ใส่เพื่อ ให้มันรูดไปข้างหน้าป่ะ เนี่ยฝั่งโน้นรับน้ำหนักเต็มที่
อันนี้เราทำงาน
ครับ ไอ้ขาหลังอ่ะขาหน้าสองขานี่ไม่เท่าไหร่ ไอ้ตัวด้านเนี่ยรับน้ำหนักเต็มที่ ลอยแล้ว โอ้ อันตรายไม่ใช่เบาๆ <laughs> อันตรายมากครับ โอ้ เอา นี่ยังไง โอ้แรงวัยรุ่นเลยนี่
เราตั้งหนักรู้เหมือน
ยังไงต่อ ลงก่อน ขยับขาอีกครับ ดูกันดูกัน
จบเลยเริ่มล่าง
โอ้ปู เพราะว่าไม้ยาวขึ้นง่ายกว่าไม้สั้น อันนี้ไม้มันสั้นขึ้นยาก ออกไกลๆ ไม่ชำนาญการต้องออกไกลๆครับ ขานี้รับน้ำหนักเยอะที่สุดขาหลัง เฮ้ยมาแล้ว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  อ๋อมันมาเรื่อย
จึง มันเป็น
เออ
ความร้อนโดยตรงเลย
อืม เออโอเค โอ้แน่นอนเลย ทีนี้ถอยหลังบอกหรือว่าดันมาเลยบอก ดันมาเลยบอก อ๋อ นี่ให้ฝั่งนู้นสูงนิดนึงดันเข้ามาเลยครับ
นั่นแหละเกียบ
หรือเอาไม้งัดบ่ ไม้งัดอ๋อไม้ต้องไว้ฝั่งนู้นอีก นี่อ้าวแน่นอนแน่นอน โอ้ ยังไงต่อจ๊ะ ขึ้นมาแล้วประมาณ 30% นี่ก็ถอยหลังไปอีก
เอาดิ
อ่ะออกมาเร็ว
เอา
<laughs> เอาไหม <laughs> พอ ไม้งัดเลยครับ นี่
พัฒนาชมหอยเด้งมันอ้อยมาจูเตียงรอบนี่นะ มันรับแล้วนะ ตียงรอบนี่นะ อามานุพัฒนา
นี่
ดันเลยวะทีเนี้ย ดันเลยวะ
มือไปลบ
บอก
จะมา
อ๋อ ต้องมีคนไปนั่งตรงนี้วะล่ะ อ๋อหาอะไรหนุนอีก อุปกรณ์ดัดแปลงทั้งนั้น <laughs> โอ้ยอันตรายเหมือนกันครับ ใช่เรื่องเล่นๆ ทีนี้ก็ดันมาแล้วทีนี้ โอ้กว่าจะได้ใช้เวลาประมาณ30 นาทีครับ ได้แล้ว 80% น่าจะได้แล้วมั้ง เนี่ยโอเคแล้วเนี่ย นี่ครับทำการล็อกแล้ว
เล่นกลางนี้
เอาไปอันนี้ไปลงก่อนแล้วเนาะ ค่อยมาใหม่ นี่ล็อกสตรีเลยครับ ล็อกด้วยสตรี ข้างหลังก็ล็อกไม้แล้วเรียบร้อย ไปเดินเลยเดินหน้า ดูเขาสตาร์ทนะสองทีเอง เขามีตัวช่วยอะไรไม่รู้นะ เห็นไหม สตาร์ทง่าย ได้ ว้าเรียบร้อยครับ ไปเลย นี่แหละ <laughs> ไปแล้วครับ เอา ถอยมาอีกบ่ โอ้แข็งแรงมากครับ อีแตนคันนี้ <laughs> เอามาใส่ <laughs> เอาไปแล้วครับ ภารกิจนี้ก็เรียบร้อยครับ ในการขนไม้มาคนเดียวครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ